วันนี้นะคะ มาอบรม การขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะ วันนี้ก็มาทำไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มเราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาป่นนะคะ อ่าผู้เข้าร่วมอบรมก็กำลัง ทำนะคะ วันนี้อยู่ที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
คนขั้วของหลวงไอ้ที่เอ็ม
กำลังคั่วหอมกระเทียมนะคะ อ่าทำน้ำพริกอ่าเพื่อ พัฒนาศักยภาพผู้ที่ยากจนด้อยโอกาสนะคะ วันนี้เป็นน้ำพริกปลาป่นนะคะ อ่าน้ำพริกปลาป่น เป็นน้ำพริกปลาร้าปลาป่นนะคะ ทุกอย่างก็จะเตรียมมาแล้วก็ มีตำพริก ตำพริกไว้เรียบร้อยนะคะ ยังรอ คั่วหอมนะคะ
คุณคุยว่าคุณนายเองจะเช็คเหรอ เออเอาอีกเปลี่ยนกัน
ภาษาถิ่นบ้านเราก็จะเป็นภาษากุยภาษาสวยนะคะ มีสองกระทะนะคะสองกลุ่มนะคะวันนี้ ทำน้ำพริก ปลาร้าปลาป่นนะคะ ที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ค่ะแก้ไขปัญหาความยากจน เพื่อไปประกอบอาชีพนะคะ หรือทำกินทำฝากลูกหลานนะคะทำกินในครัวเรือนได้นะคะ วันนี้มีทั้งสูตรไข่เค็มแล้วก็สูตรน้ำพริกปลาร้าปลาป่นนะคะให้กับผู้เข้าร่วมอบรมค่ะ กำลังคั่วนะคะ อ่าคั่วหอมกับกระเทียม เตรียมตำน้ำพริกนะคะ